ตำรวจบุกโรงงานหมวกกันน็อครับออเดอร์ทำแจกให้ผู้ชุมนุม วันที่ 20 ตุลาคม มีรายงานว่านายปกรณ์ พรชีวางกูร หรือบุ๊ง นักเคลื่อนไหวทางการเมือง โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่าขณะนี้โรงงานหมวกกันน็อคที่ได้เคยสั่งจัดทำเพื่อแจกให้กับผู้ชุมนุม ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุก นั่นไง ไม่ผิดจากที่กูคิดไว้สักนิด ตำรวจบุกโรงงานหมวกกันน็อคจริงๆด้วย สงสารเจ้าของโรงงานหมวกกันน็อคชิบหาย เสียงสั่นเลย นายปกรณ์โพสต์ข้อความเปิดเผยในเฟซบุ๊กส่วนตัว เล่าหลังได้รับการแจ้งทางโทรศัพท์จากเจ้าของโรงงาน โดยก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมง นายปกรณ์โพสต์ข้อความว่าสั่งหมวกกันน็อกแจกเด็กช่างไป 500 ใบ เห็นว่าเป็นกวนๆที่อยู่ตรงบางนาวันก่อน แล้วจะสนับสนุนอาหารน้ำดื่มให้อีกด้วย แล้วที่น่ารักคือไม่รับเงินนะครับ ขอเป็นของกับอาหารเท่านั้น พวกเราต้องค่อยๆจัดระเบียบให้เข้ารูปเข้ารอยกันได้ละ มั่วกันไปหมดทั้งนี้ในการชุมนุมต่อต้านประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาล มีกลุ่มจิตอาสานำหมวกกันน็อกมาแจกจ่ายเป็นจำนวนมาก รวมถึงอุปกรณ์ป้องกันตัวอื่นๆ หลังจากในวันที่ 16 ตุลาคม มีการสลายการชุมนุมด้วยกำลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ